เดี๋ยวเราจะไป DIY ก่อนนะคะทุกคนไปซื้อของแป๊บหนึ่งมีอาก็อยู่กับน้องหมีเลยไหนมีอา หันหน้ามาหน่อย ตอนนี้รอป๊าป๊าไปซื้อของนะคะ ร้านนี้ไม่ให้น้องหมาเข้านะ DIY ทุกคนมาซื้อของคล้ายๆสายรัดอะที่ล็อกของเคป อันนี้ก็17 บาทแปรงจะเอาไว้ทาสีนะ กินเค้กไหมทุกคน เอาแพ็คเดียว เอา25 บาท กรอบเนาะ โรตีกรอบ ถึงแล้วนี่นะทุกคน ร้านเนี้ยชอบมาเราชอบมามันเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการหลวงนะ อยู่ที่ชั้นใต้ดินนะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็จะมีของขายเพียบเลย เราชอบดูเนี่ยมันจะมีของให้กินเยอะแยะไปหมด เนี่ยทุกคน เราจะเข้าไปซื้อไอ้นี่ กล้วยฉาบมายังคะ
กล้วยมาแล้วมาแล้ว
เอาอันรสเค็ม
จ้ะ
รสเค็มสีอะไรคะ
สติกเกอร์สีเหลือง
โอเค กล้วยฉาบอร่อย เอามาจากไหนนะคะจังหวัดอะไรนะ
ชัยนาท
ชัยนาทของชัยนาท อร่อยมาทีไรต้องซื้อ3 อันเลย ชอบกิน กล้วยฉาบจากชัยนาท นี่อันละ20 บาท มีอารถไฟมา จะเอกันพอดีเลยโอ้ย รถไฟรถไฟปูนปูน ทุกคนจะบอกว่าร้านประจำของเราอะ ร้านแบคแคนยอนอะ คนเต็มที่นั่งสำหรับน้องหมาหมดแล้วอ่ะทุกคน ไปไหนดีอะทีเนี้ย เจอรถไฟอีกแล้วรถไฟปูนปูน ลงลิฟต์ไป กินราเมงข้างล่างนะ เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
โอเค
KFC เหรอ
อืม
ว้าวอยากกลัวไหม ว้าวลงลิฟต์ลงลิฟต์ ถึงแล้วไปไหมคะ
เฮ้ยมันลื่น
เออ ไปไปไป กินก่อนทุกคนหิวแล้ว ถึงแล้วนะทุกคน เนี่ยร้านเนี้ยนั่งไหนนั่งนอก ร้านนี้ outdoor มีอานั่งทานได้
คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนจากไก่เป็นเกี๊ยวได้นะคะในเซ็ตราเมง
อะไรสักอย่าง ขอเลือกเมนูก่อนนะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์ที่ร้านแจกแว่นคนละอัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น เรามากินเนี่ยร้านเนี้ย เนี่ยร้านนี้ แล้วเขาก็ให้แว่นด้วยนะทุกคนได้สอง ดีงาม ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นใต้ดินนะมาได้เลยน้องหมาเข้าได้ด้วย เนี่ยอยู่นี่ <laughs> ไปละ นี่ชามะนาว ได้แล้วทุกคนโชยุราเมง น่ากินมาก น่ากินไหมทุกคนอันนี้โชยุราเมงนะทุกคน อันนี้130 บาทนะเลี้ยวนะทุกคนอันนี้เรียกว่ายากิโซบะ ไอ้นี่มันขยับด้วยอะไรไม่รู้เนี่ย ว้าวน่ากินมาก อ่ะหนูร้องอะไรหนูร้องอะไรเมื่อกี้ เนี่ยทุกคนดู ดื้อและดื้อและนั่งดีๆเลย นั่งดีๆเดี๋ยวแม่ให้กิน ขนมที่มิอาโปรดปรานและร้องขอร้อง อ่ะกิน มาเที่ยวก็ต้องมีขนมมาด้วย งั้นเดี๋ยวร้อง สาลี่หิมะ ไปทุกคน ซื้อสาลี่2 ลูกนะทุกคนแล้วกลับและมีอาหิวข้าวแล้วไปกลับบ้านกัน ไปลานจอดรถกันทุกคน มีอา <laughs> เนี่ยรถใช้ดีนะเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยอย่าใส่ข้างล่างก็ได้ เก็บรถค่ะเก็บรถเดี๋ยวต้องเก็บคนก่อน รอขึ้นรถรอขึ้นรถ หนูนั่งรอแม่ก่อนนั่งรอ นั่งลงก่อน เมียมานั่งตักแม่ เร็วเร็ว อึ๊บนั่งลงเดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะกลับบ้านแล้วก็ไปทานข้าวเย็นนะคะคนสวย หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง เฮีย เราจะกินข้าวเหรอ หนึ่ง สอง สาม ขอ สวยมากเลย อ่ะ กิน